ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ mymild เรื่องของมายพาทุกคนมาอยู่ที่เขาคูหา อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ ตรงเนี้ยคนจะมาชมวิวธรรมชาติ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นทางขึ้นเขาที่เรากำลังจะเดินขึ้นกันไป ไปค่ะ อ้าว อีกแล้ว เราเดินขึ้นเขาเดินลง เส้นทางนะคะก็จะขรุขระหน่อยนึง ถ้ารองเท้าแบบยางไม่ดีก็ระวังรองเท้าขาดนิดนึงนะคะ ขึ้น ใส่รองเท้าเตะ อะไรวะใส่รองเท้าเตะมาขึ้นเขา มาลุ้นกันนะคะว่าคลิปนี้รองเท้าเราจะขาดไหม ตอนนี้นะคะเราเดินขึ้นมาถึงจุดชมวิวจุดแรก โนไม่ใช่จุดชมวิวเราอะคิดไปเองเราให้กำลังใจตัวเอง <laughs> แต่มันเห็นวิวไงก็เลยบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่จริงอะป้ายเขาบอกอยู่จุดชมวิวขึ้นไปอีก <laughs> ตากล้องเหนื่อยไหมอะ
ไม่
<laughs> ลงกันไหม ลงไหม ลงดีกว่าไหม
ไม่ได้เราต้องไปต่อ
ไปค่ะไป ขึ้นกันไปดูเส้นทางนะคะ อันเนี้ยมันคือทางขึ้นเขาจริงๆเลย ซึ่งไม่มีการลาดยางแต่อย่างใด เดินค่ะ อยากเจออะไรสวยๆก็ต้องพยายาม ลุ้นอย่างเดียวคืออย่าให้รองเท้าขาดตอนเนี้ย นี่นะคะคือทางขึ้นไปค่ะ เพราะตากล้องบอกว่ากลับไม่ได้ กลับไม่ได้ก็ต้องเดินต่อไปชีวิตเราต้องเดินไปข้างหน้าทุกคน เดินค่ะ เดินไปข้างหน้าค่ะ หันหลังกลับไปไม่ได้แล้วค่ะเรามาถึงจุดนี้แล้ว ที่เขาบอกไงชีวิตคนเรา มันไม่ได้มีทางลาดยาง เสมอไป เราต้องปีนค่ะทุกคนทางนั้นมันง่ายเกินไปในการใช้ชีวิตค่ะ เราต้องปีน <laughs> เราต้องใช้ชีวิตให้ยาก ขึ้นไปเราจะเห็นหมอกอีกไหมนะ ง่วงนอนอ่ะ เหนื่อยอ่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่ในเขาแหละแต่มันเป็นจุดจุดหนึ่งที่แบบเนี้ยมันก็เห็นวิวเห็นไหม ตรงนี้น่าจะถ่ายรูปสวยมาก เพราะว่ามันมีทั้งวิวภูเขาไม่ใช่ภูเรา แล้วก็วิว ต้นไม้แหละ เขียวๆไม่ใช่ลิฟต์เขาตังกวน <laughs> ต้นไม้ของจริงนี่ไง มีทั้งต้นปาล์มต้นสนต้นอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเราเหลือเวลาไม่มากแล้วเราขึ้นไปดีกว่าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นไปถึงก่อนเรา ถ้าไม่อยากให้เหนื่อยนะ เราต้องเดินพูด แล้วเราก็ต้องเดินร้องเพลง เราจะได้ไม่รู้สึกเหงา ตึงๆเห็นไหมข้างๆก็จะมีป่ามีต้นไม้มีภูเขา เขาบอกว่าระวัง อะไรนะระวังเงินร่วง ใช่ไหม อ้าวระวังหินร่วง <laughs> ก็งงว่าอะไรระวังเงินร่วง อันเนี้ยพอขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นสายกั้นเห็นไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขากั้นไม่ให้คนเนี่ยค่ะ เดินออกไป เพราะตรงเนี้ยมันเป็นเหวอ่ะ ก็คือถ้าเดินลงไปเนี่ยพอหินร่วงเงี้ยมันจะตกลงไปได้ มันอันตราย ตรงเนี้ยต้องระวังหน่อย หอบค่ะตอนนี้ หอบแล้วแหละ จะหอบผ้าไปอยู่กับผู้ชาย จะหอบผ้าไปอยู่กับผู้ชาย <laughs> ไปเดินต่อ นะคะ ก็จะมีจุดให้เราถ่ายรูป เราสามารถแวะถ่ายรูปได้ตลอดทุกจุดเลย วิวมาสวยมาก สวยมากทุกจุดเลย คนเยอะ นี่ขนาดว่าเริ่มสายๆแล้ว คนยังเยอะ เราน่าจะไปไม่ทันหมอกอีกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> สวยมาก หันไปดูทางนู้นสิ มันจะเป็นภูเขาเป็นป่าคือธรรมชาติจริงๆอะ ธรรมชาติจริงๆเลยแหละตรงเนี้ย ไม่ขึ้นแล้วได้ไหมอะ
เอ้าทำไมล่ะ
<laughs> ดูทางดิ <laughs> ขนาดเมื่อกี้ก็วนตลอดทาง
ไม่ได้ ไป
ไปลงกันเถอะ
ขึ้นข้างบน
ขออย่ายอมแพ้ ขึ้นจริงอะ
จริง
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันก็สวยแล้วนะ
ข้างบนสวยกว่า
เคยมาแล้วเหรอ
ไม่อะ เคยเห็นจากรูป
ไปก็ไป ดุจริงเลยใครเสนอว่ามาที่นี่ ใครใช้ให้มา ทางขึ้นมันชันแต่ว่าเขาก็มีเชือกให้เราจับเห็นไหม เขาก็เป็นห่วงเรานะถึงใครจะไม่เป็นห่วงแต่เขาคูหาเป็นห่วง เล่นเยอะไปหน่อยเหนื่อยเลย พักชมโฆษณาสักครู่นะคะ เราเล่นต้นอันนี้หมดก่อนนะค่อยขึ้นนะ ไม่อยากเล่นแล้ว ไปค่ะรีบขึ้น ไม่น่าเลยไม่น่าบอกว่ามาที่นี่เลย8 โมงแล้ว
รู้ได้ไง
ได้ยินเสียงเขายืนตรงเคารพธงชาติเมื่อกี้
เวลา 8 นาฬิกา
ก็เลยรู้แล้วก็ล่างยืนตรงก่อนไง ถึงแล้ว
ยังไม่ถึง
แต่ตรงนี้มันก็สวยแล้วนะดูดี นั่น ดู ตอนนี้นะคะเรากำลังพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้น ซึ่งมันชันแหละ ต้องระวังหน่อยตรงนี้ คือถ้าใครมาแล้วแบบมีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่ามันต้องน่าจะต้องจับเชือกแล้วก็เดินปีนขึ้นไปบนก้อนหิน ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน ไป เรานะคะต้องจับเชือกเนี้ยแล้วก็ปีนขึ้นไปมาดูกัน ว่าไม้จะรอดหรือจะร่วง รองเท้าจะขาดไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย รอดค่ะทุกคนรอดหนึ่งแต่มันไม่ได้มีแค่นี้ มันมีอีก จุดนี้นะคะก็คือบรรยากาศ 80% ที่เราเดินขึ้นมา ดูมันสวยมาก แต่มันมี 200% และนี่เอาขึ้นไปอีกนิดนึงเราก็น่าจะถึงจุดสูงสุดของที่แล้วแล้วก็มันจะเห็นวิวรอบๆเลยไปดูกันเลย มันคือจุดท้าทายจุดหนึ่งที่เราต้องปีนขึ้นไป ซึ่งไม่ใช่ปัญหาแต่ตากล้องเนี่ยมีปัญหาแน่งานนี้ <laughs> เรามาลุ้นกันว่าไม้จะขึ้นไปคนเดียวหรือตากล้องจะขึ้นไปกับไม้ด้วย โอ้ น่ากลัวว่ะ ขึ้นนะไม่ใช่ปัญหา มันจะมีปัญหาตอนลงแน่เชื่อไหมดิ ให้สบาย โห สวยมาก สวยมาก สวยจริง โห มาต้องมาแล้วแหละที่นี่มันต้องโดน เดินเลยอีกนิดนึงมันก็จะไปถึงจุดข้างบนสุดของที่นี่แล้ว เดี๋ยวไมค์จะพาไปดูบรรยากาศข้างบนรอบๆนี้เลย ไปกันเลยค่ะ มือจะกวักทำไม ถึงแล้ว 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 ถึงแล้ว
รู้แล้ว
ต้องมานี่บรรยากาศสวยมากบรรยากาศรอบๆบรรยากาศดีมากลมพัดเย็นสบายเห็นไหม สบายเห็นไหม ถ้าเกิดว่าใครมาตอนเช้าเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศหมอกแล้วก็เนี่ยค่ะบรรยากาศลมเย็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครตื่นเช้าไม่ทันหรือว่า ไม่สะดวกในการมาตอนเช้าเนี่ยมาตอนเย็นที่นี่ก็ยังสวยเพราะเราจะเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินแต่ในการเดินทางขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะมีทางที่ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมในการขึ้นเขาแนะนำว่าให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบก็ได้ค่ะเพื่อที่จะสะดวกสบายเนาะมันจะได้สบายตัวสบายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ ฝากดูแลเรื่องสภาพแวดล้อมก็คือพยายามอย่าทิ้งขยะรอบๆถ้าใครเจอก็คือช่วยกันเก็บไปคนละชิ้นเพื่อที่จะนำลงไปเที่ยวนำลงไปทิ้งด้านล่างเอาขยะไปเที่ยวด้านล่างไม่ได้ต้องนำลงไปทิ้งด้านล่างเพราะเราจะได้มีธรรมชาติมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอย่างเงี้ยให้เราได้เที่ยวไปนานๆค่ะวันนี้นะคะรายการ mymild เรื่องของมายก็จบการพาเที่ยวเพียงเท่านี้แล้วเราจะมาพบกันใหม่คลิปหน้าว่ามายจะไปไหนอย่าลืมติดตามกด Subscribe ไว้นะคะจะได้ดูว่ามายจะพาไปที่ไหน ขอบคุณค่ะ